ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากๆครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง
ครับ เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
วันนี้ไปเยี่ยมเยี่ยมมองมองใครดีอะคุณโกะ
เราต้องไปหาพี่ฝันดีครับ
ฝันดี
พี่ใหญ่ฝันดี
ใหญ่ฝันดีเอายังมีชีวิตอยู่
ใช่ครับ ยัง
ยัง
ไม่ตาย
อ้าว
ส่วนใหญ่เราได้ข่าวคือเขาไปช่วยคนอื่นไปเก็บคนอื่นให้
เข้ามา
แต่ตัวเขายังมีชีวิตอยู่
อ๋ออ๋อตัวเขายังไม่ได้โดนเก็บ
ตัวเขายังไม่โดนเก็บ
ยังครับอ่ะ
อ๋อระยะหลังผมเห็นชอบใส่ชุดอย่างนั้น
อ๋อยัง
ครับ
ผมก็มีความรู้สึกว่าเขาคงโดนเก็บไปแล้ว
ยังยัง เขาไปเก็บ
ยัง
อ๋อเขาไป
เขา
เขา
เก็บ
ไปเก็บ
ไปเก็บครับผม
อ๋อ แล้วทำไมจะไปเยี่ยมกันเรื่องอะไร
เอ้าเขามีร้านอ่ะ
จริงป่ะ
จริงๆโอ้โหบอกเลยโอ้โถงแล้วแบบน่านั่งมากเรียกได้ว่าคาเฟ่ชื่อว่าแบงคอกโรตีแอนชาชัก
โอ้
ว้าวว้าว
เนี่ยผมรออยู่นานเลยนะที่ใกล้บ้านเนี่ยผมรออยู่ที่แบงคอกโรตีแอนชาชักครับ ก็รอพิธีกรของผมเนี่ย โอ้โห ผู้ชมไม่รู้จะเล่าเป็นภาษาอะไร เนี่ยจนป่านนี้เขายังไม่มากันเลยนะ ทั้งคู่เลย โอ้โห และร้านนี้นะ ร้านประจำผมด้วย เรียกว่าเป็นจุด hang out โอ้โห โรตีเขาเด็ดดวงมาก แต่พิธีกรยังไม่มา หรือว่าเกิดอุบัติเหตุ
โอ้โหนี่อากาศดีนะเนี่ยโดยเฉพาะช่วงฤดูแบบนี้ฤดูหนาวหนาวแล้วทำไมอยู่ๆมันสูงขึ้นอย่างนี้ล่ะใหญ่
พี่ยืนอยู่ข้างบนครับพี่
อ๋อ
บ้าบอ
รู้สึกไงบ้างครับที่มาเที่ยวอาณาจักรบ้านผม
นี่ฮะแบงคอกโรตีชาชัก
ชาชัก
อ่า
อืม
โอ้โหเป็นเด่นเป็นสง่านี่ถ้าถนนนี้ไม่มีร้านนี้ drop เลยนะ
drop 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 เลย
นี่อยู่ถนนอะไรเนี่ย
อันนี้แหละครับเขาเรียกว่าถนนเกษตรนวมินทร์ประเสริฐมนูกิจนะฮะ
อ๋อ ประเสริฐมนูกิจนะแต่จริง
ต่อหม้อต่อหม้อต่อหม้อ
ต่อหม้อร้อยยี่สิบ
ต่อ
ๆจริงๆ
เก้า
หม้อร้อยยี่สิบเก้ารู้หรือยังว่ารู้
อ่ะ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมมองมองต้องมีพิธีกรกี่คนธรรมดา
สามคน
สามคนแล้วแว่นไปไหนแว่นไหนแว่น
ตาย
ตายตาย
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 เมียแทงตาย
อ๋อถึงว่า
รู้ว่ารู้ว่าจับได้ไปเที่ยวบาร์โฮสที่ญี่ปุ่น
อ๋อ
ใช่
ไม่เอาให้ตาย
แหมนึกว่า
ก็รออยู่นะว่าตาย
คนที่ใกล้ตายเมียเขาเข้าโรงพยาบาลอยู่
ยัง สวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดี
สวัสดีเป็นทางการ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ใหญ่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรามาเยี่ยมอาณาจักรความอร่อยของใหญ่นะฮะ ฝันดี
ฝันดี
เออเปิดมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเสียงตอบรับ
เปิดมานะครับอย่างที่บอกครับลานจอดรถเราเนี่ยกว้างขวาง
เออ
อ่า
อืม
โล่ง
แน่น
บ้าแล้วแน่น
แน่น
แน่น
จะตาย
แน่นเลย
ตลอดแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าผู้ใหญ่นะครับคนเฒ่าคนแก่หรือว่าวัยรุ่นก็มากินตลอดเพราะ
เออ เฮ้ย แต่บรรยากาศร้านโรตีธรรมดาแล้วก็จะแบบรีบๆมารีบๆไปแต่ที่นี่นั่งได้นานๆ
ชิ
ใช่ครับนั่งสบายสบายฮะ
สามารถชิลได้สองแก้วสามแก้ว
ๆนั่งข้างนอกก็ได้ข้างในก็ได้
อ่าถ้านั่งนานเนี่ยเดี๋ยวตัวผมจะเดินไปทักทาย
อ่า
อ่า
สักพักก็จะเช็คบิลกลับเลย เจ้าของร้านมา
บรรยากาศดี ไม่เหมือนร้านโรตีชาชักทั่วๆไปนะครับเพราะว่ามันชิลๆเป็นแบบเหมือนกับรุ่นใหม่ทันสมัยนิดๆคาเฟ่ไหม
ครับ ผมเรียกว่าเป็นคาเฟ่นะ คือ อารมณ์มันเหมือนเราอยู่ในคาเฟ่แบบนั่งกินกาแฟอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นโรตี
ถ้าถ้าคาเฟ่ต้องมีตลก
เหรออ้าวไปไปเล่นตลก
อ่า
ไป
ไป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 
ข้างในไปเล่นตลกไปไป
เวทีไม่พอนะยืนบนโต๊ะเลย
เอาล่ะบรรยากาศในร้านเหมือนคาเฟ่จริงๆนะฮะ
ฮะ
ฮะ
ชื่อว่า Bangkok โรตีช
โรตี
ชาชัก
า นะฮะทำไมมันต้องเป็นร้านแบบนี้ทำไมมันต้องขายโรตี
จริงๆอะผมอะเป็นคนชอบกินโรตีมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับแล้วก็เรามีเพื่อนอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนใต้ตอนที่ผมไปเนี่ยมันจะมีโรตีอร่อยมากอยู่ที่แบบว่านราธิวาสยะลาปัตตานีเราไปกินเนี่ยชอบโรตีกรอบแล้วพอแบบมีโอกาสเนี่ยป้าเขามาทำร้านโรตีแล้วพอทำไปปุ๊บเนี่ยใหญ่บอกเขาบอกเออใหญ่มาทำไหม
อ่า เอออ๋อ อ๋อ อืมอืมอืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยใหญ่บอกอ้าวโอเคแต่ใหญ่ต้องขอเรียนรู้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนิสัยของตัวเราเองอ่ะเป็นคนทำอะไรแล้วเนี่ยต้องรู้ลึกแล้วก็เข้าไปถึงข้างในว่ามัน
ครับ
ครับ
คืออะไร
อ๋อ
คือเขาถ้าเขาถ้าเขาไม่รู้เรื่องจริงๆนะไม่รู้เรื่องจนสุดจริงๆนะ
อ่า
โอ้ไม่ทำ
ไม่ไม่ทำเหมือนเวลาทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยพอมาทำปุ๊บเราก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องอย่างนี้แล้วมันก็คงจะถูกปากแล้วพอทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ใช้ชื่อคำว่า
ไม่ทำ อ่า
Bangkok โรตีชาชักคือ
อ่ะ
Bangkok เนี่ยคือคือกรุงเทพเป็นศูนย์กลางของ
อ่ะ
ครับ
มหานคร
อ่า
ที่รวบรวมสิ่งอร่อยทั้งหมดเนี่ยภาคเหนืออีสานใต้เนี่ยจะมารวมอยู่ที่กรุงเทพ
อ่ะ
อืม
เราก็ใช้ชื่อว่า
อ๋อ
Bangkok แล้วบางทีเวลาต่างชาติเนี่ยเขา search คำว่า Bangkok อย่างน้อยๆก็มีชื่อของ
อ่ะ
อ๋อ
Bangkok โรตีติดเข้าไปหน่อย
โรตี
โอ้โห
นึง
อ๋อฉลาดมาก
มันพูดแบบโดนอะโดนเลยอะ
เขาเขาฮะเขาฮะ
การคือนอกจากว่าอร่อยแล้วการตลาดยังนำอีกนะ <laughs> สมองดีแต่ที่สำคัญมองไปแล้วตาลายมากท่านผู้ชมเมนูเนี่ยเขาเขาขายโรตีกันเขามีแค่ห้าเมนูหกเมนูก็เยอะ
เยอะมากนะ
ครับ
นี่ขายเหมือนร้านแบบโหเจ๊งอเลยนะ
<laughs> คิดว่าข้าวแกง
ไม่แล้วไม่แล้วผมเคยถามใหญ่แล้วคนมากินต้องสั่งอะไรก่อนวะ
มีทั้งหมดกี่เมนูใหญ่เนี่ย
มีทั้งหมดประมาณสามสิบกว่าเมนู
โอ้ยบ้าไปแล้ว
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยวัตถุดิบหลัก
อืม
รวมๆเลยคือพระเอกก็คือโรตี
โรตี
โรตี
โรตีจะประกอบไปด้วยท็อปปิ้งต่างๆที่มีส่วนประกอบแล้วก็มีรวมในสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอย่างเยอะแยะมากมาย
อ่า อ่า อืม อ่าอ่า อ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่างคุณเอาอย่าอันนี้อะไรเนี่ยโดด
เนี่ยอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้โรตี
เด่น
banana twin cheese
ทวินชีส
อันนี้คิดคิดมาเองอะไรเงี้ยอร่อยมากอันนี้แล้วก็ต้องกินแบบนี้
วินชีส เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเขาทานกันไปก่อนนะไม่ไม่ต้องแล้ว
อันนี้อร่อยมากคุณผู้ชมคือใหญ่เขาวางแผนว่าในชิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีเส้นชีสอยู่สองข้างนะ
อ่าฮะ
แล้วตรงกลางจะเป็นกล้วยแล้วก็เป็นเป็นแป้งโรตีห่อเพราะ
อ๋อ เอ๊ะคุณรู้มาก
อ่าฮะ
ฉะนั้นมัน
เหมือนคนทำครัวเลยนะฮะ
ไม่วันนั้นเขาเครียดครับยืนยืนถือมีดจี้คอตัวเองตรงสี่แยกผมบอกใจเย็น
<laughs> มาบ่อย <laughs> มากินโรตี
อ๋ออ๋อมานี่ก่อนแล้วก็มานั่งกินก็ calm down ลงจากอันนี้อืม
เอ่ออันนี้เป็นเมนูแนะนำเลยอันนี้
ใช่ ข้าวโพดชีส
เขาพวกมีอุ้ยมีข้าวโพดด้วยเหรอ
ใช่ครับข้าวโพดชีส
เฮ้ยเคย อ่ะแล้วมันทำได้ด้วยเหรอข้าวโพดเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไง
ทำไมใช้ช้อนเดียวกันกับพี่อ้อครับ
ไม่ได้อะคนละอันฮะ
อ๋อ
คนละอันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืมอืม
อร่อยไหม
เป็นไงฮะ
อร่อย
อร่อยอร่อยเนี่ย
ไม่หวานไม่หวาน
แล้วมัน
อืม
ใช่
แปลกนะมันมีข้าวโพดด้วยเจ๋งมากเลย
คนคนแบงคอกอ่ะมักจะไม่ชอบหวานมากเราก็เลยตัดแล้วก็เลยยอมเสียสละ นี่แยกนม
นม
อ๋อ
มาให้ เติมเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ
แต่ถ้าใครไม่ชอบหวาน
แนะนำ ข้าวโพดนี่ยังอร่อยกว่านี้ลองลองใส่มะเขือพวงไหม
อร่อยมาก
เป็นความคิดที่ดี
ได้เลย
โรตีมะเขือพวง
นี่นะโรตีแกงเขียวหวานมันต้องใส่มะเขือพวง
เออ เขามีเขา
ใช่มี มี
เออมันต้อง
มี
ด้วยอ่าฮะ
ใส่อันนี้นะโดดเด่นฝอยทองเป็น
เขามี
อ่า
ไง
เฮ้ย
ฝอยทองนะครับ ก็จะนุ่มๆกรอบๆแล้วข้างนี้ก็ฝอยทองเนี่ยก็จะแบบไม่หวานมากจนเกินไปแล้วก็จะเป็น
ใช่หวาน
กินยังไงอันนี้
เส้นๆหวาน
มากไม่ได้
กินยังไง
หวานมากเนี่ยก็จะเลี่ยนนะครับ
ใช่
พอโก๊ะตี๋เป็นบ่อยครับพอหวานมากเลี่ยนเลี่ยนแล้วก็เบื่อ
อ่ะ หรือมาพอเลี่ยนปั๊บก็
ใช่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 
อ่ะ
จะมีเรื่องทะเลาะกันแล้วก็จะออกข่าวว่ารักนี้มันไม่
ใช่ใช่ ใช่
อันนั้นมันความรักเราพูดถึงขนมอยู่ครับ
อ๋อเดี๋ยวนะคุณณวัฒน์ราดนมเข้าไปก็คือต้องกินอย่างเงี้ยใน
ฮะ
เอา
คำหนึ่ง
ใช่
จริงๆยะลาปัตตานีนราธิวาสอ่ะเขาหวานฉ่ำเลยนะไปมาบ่อยจริงเขาจะโรยแล้วก็โรยกันอีกอ่ะถ้า original แต่อันนี้ใหญ่เขาเอาใจคนทั่วๆไปด้วย
อืม ใช่ ใช่แล้วก็
คนกรุงเทพก็จะแบบ low fat นิดนึงก็ไม่ต้องหวานมาก
กินสบายสบายนิดนึง
คือถ้าสมมติอยากกินหวานก็เติมเอง
ใช่เรามีเติมให้
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีมก
อันนี้น่าจะเป็น
อันนี้โรตีธรรมดาโรตีตบ original ตบ
original
ข้ามข้ามข้าม
อ่ะ
อ่าเนี่ยพาเมียมาดิ
อันนี้เนี่ย
พาเมียมา
เพราะว่ามันเป็นโรตีตบเผลอตบเมียด้วย
เมียมา
เออ
เออ ตอนนี้เมียเข้าโรงพยาบาลเพิ่งออกมา
นี่ตบให้ตาย
ฮะแต่อันนี้นะครับเพิ่งรักษาเสร็จเพราะโดนมีดปักหลัง แลกกันคนละหมัด
ต่ออันนู้นอะไร
โรตีกล้วยทอด
โอ้โห
อันนี้โรตีกล้วยทอด
ครับก็จะเป็นแบบโรตีกรอบๆทอดเป็นบ้างๆแล้วก็จะมีกล้วยเป็นบ้างๆแล้วก็แบบว่ามี
แบบ อืม
เอามาพี่โก้เออ
รสชาติแต่ต้อง
feel เป็นอะไรรู้ไหม
feel เป็นไงฮะ
flambé flambé แบบฝรั่งเศสนิดๆอืม
อ่า ใช่พอพอดีผมก็อยากจะทำเหมือนฝรั่งเศสเหมือนกันครับ
อืมอ่าจุดฟงจุดไฟแล้วนี่
อ๋อแฟมเบ้เอ
อ่ะ
เ
อเออเออ
อ่า อัน
ออ
อะไรวะอะไรวะแฟมเบ้
นี้นี่กินเป็นซอมบี้เลยนะครับ
เฮ้ยนี่หลอกคุณผู้ชมจะเป็นอย่างนี้ตัวแป้งโรตีมันจะถูกทอดกรอบตัวนี้ไม่มีอะไรปนนะ
เฮ้ยอร่อยอันนี้อร่อย
อืม
แล้วก็
อร่อยอร่อย
มีนมโรยแล้วก็
อันนี้อร่อย
อัลมอนด์
กล้วยเนี่ยถูกทำข้างนอกแยกแล้วพอเวลากินคู่กันมันจะหอมพอดีเลย
ใช่
อันนี้น่าจะแบบเด็กๆชอบ
อันนี้ signature คือเด็กๆชอบแล้วก็ผู้ใหญ่ชอบนะครับก็เป็นโรตีกล้วย
อ่า ดูแล้ว อืม
หน้านูเทลล่านะครับ
อ่ะอันนี้ไปขอยืมข้างร้านมาแน่เลยไม่น่าจะใช่อ่ะร้านนี้ไม่น่าจะทำอะไรได้ดีขนาดนี้
อันนี้มันหน้าตาแปลกประหลาดนิดหน่อยเขาเรียกว่าโรตีเป็นแบบแป้งกรอบนะครับเป็นโรตีทิชชู่เขาเรียกกันเป็นโรตีทิชชู่แล้วก็หน้าวิปครีมฝอยทองจริงเลย
ฮะ อันนี้ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่า adapt หรือทำสูตรออกมาใหม่ให้มัน
ครับ
ใช่มันก็จะมีปะซึ่ง
ดูรู้สึกแตกต่าง
คุณใหญ่แล้ว
จริงๆเนี่ยโดยรวมเนี่ยคนก็จะเอ่อรู้จักกันอยู่แล้วโรตี
เฮ้ย อย่างนี้แสดงว่า birthday มาได้
มาได้
ผมว่าเอาเอาเทียนอันเล็กๆใช่ไหมใหญ่แล้ว
เออเออ
ใช่ครับ
ก็แบบมาเป่ากันก็
เออเออ
ใช่ก็มีหลายๆหลายๆคนเวลามาจัดงานเลี้ยงเด็กน้อยอะไรกันเนี่ยเขาก็จะมากันอย่างเงี้ยครับ
ก็ได้อีกบรรยากาศ อ่
อืม
อืมฮึ
า
เครื่องดื่ม
ใช่ครับ
มันสำคัญสิเพราะร้านเขาตบท้ายด้วยชาชัก
ชาชัก
อ่า
อืมฮึ
เออนะฮะเวลาเออ มันมีที่มาคู่กันอยู่แล้วแต่ทำไมคิดว่าชาชักจะตีตลาดในกรุงเทพได้
อ่าฮะ ถ้าใช้จริงๆเนี่ยในตลาดที่ผ่านมา สามสิบ ปีเนี่ยทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีความหลากหลายแต่ว่าในเรื่องของความเป็น
ครับ
original นะครับหรือว่าในเรื่องที่เขาเรียกว่าความอร่อยที่ถูกปากเป็นยัง
รสชาติดั้งเดิมมัน
ใช่
ไง
อืม
เราก็พยายามปรับเปลี่ยนเนื่องจากที่ผมมาไปที่ปัตตานีไปเนี่ยเราไปชิมว่าของอร่อยว่าเป็นไงใช่ไหมครับพอหลังจากนั้นเนี่ย
โอ้แต่ปัตตานีอร่อยจริง
เราก็แบบพยายามเนี่ยสืบเสาะค้นหาแล้วก็
ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
แต่งสูตรมันอยู่ยังไงจนแบบว่าเราก็ได้สูตรสำเร็จในส่วนหนึ่งนะครับในการทำแต่ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละท่าน
อืม อืม
นะครับที่อยากจะชอบแบบไหนแต่เราเน้นในเรื่องของว่า
อ่า
original คือเป็นชาชักใต้ของเราเนี่ยนะครับรสชาติ
อ่ะ อ่ะ
ก็คือก็คือ
เฝื่อนๆนิดหนึ่ง
มีสองแบบครับแบบร้อนแบบนี้ถ้าใคร
ก็เหมือน
แบบ
อยากกินหยั่วยั่วลาเรือหอเสกลาแล้วถ้าใครอยากกินเย็นๆเนี่ยก็แบบนี้เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องอื่นสนใจไอ้นั่นเขาเรียกเครื่องดื่มอะไร
อ่า อ่า
นี่อะไร
ทำไมประหลาดมนุษย์
โอดิบก็เป็นนมสด
ฮะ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 
อะไรนะ
โอดิบโอดิบ
โอ
โอวัลติน
โออ๋อ
แล้วก็โอวัลตินดิบๆเนี่ยแหละ
อ๋อโอดิบ
อ๋อโอดิบโถ่เอ้ย
<laughs> ไม่มีอะไร
เออ เราก็พยายามฟัง
เรียกให้ยากสิครับ
ไม่
สงสัยมาจาก
ครับ
แล้วเราก็นึกว่าอ๋อมันมาจากต่างประเทศเว้ย
เยอรมันว่ะโอ้เด เดเด โอ้เด
ใช่
โอดิบเฮ้ยอะไรอะไรอะ
อุ้ยอะไรอะอะไรอะ
เดี๋ยวอันนี้คือเอ่อข้างล่างเป็นนม
โอดิบ
โอดิบ
เอ่อฮะ
โอดิบต้องสั่งแนะนำ
อ่ะ
อันนี้เขาส่งเขามาให้นะฮะอันนี้รสชาติจะเป็นไง
เป็นโรตีกรอบ กรอบกรอบเลย
ไม่หวานเอาไปจิ้มเอง
ไม่หวาน จิ้มเองครับลองชิมไหมฮะ
อ่า ไม่เป็นไรฮะ
กระป๋องละหกสิบเก้าถ้าเปิดได้เลยนะครับ
ใครเปิดเปิดสิเปิด
เป็นคนไม่ค่อยขายของ แต่ขายดีมากคนชอบมาก
เอาเปิดหน่อยท้าทายความกรอบเห็นไหมเราต้องเปิดพิสูจน์ดูหกสิบเก้าบาทขายแล้วจะได้
อ่ะ
ไม่แล้วผมผมถามว่าใหญ่แล้วเมนูมันเยอะอย่างนี้แล้วมันยังไงเ
กำไรได้ไง โอ้ อ่ะ
จิ้มกับนม
ขาบอกคิดง่ายๆมันคือโรตีแล้วมีท็อปปิ้งพี่
อืม
อืม
แล้วเปลี่ยนไปตามแบบสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
อ่ะคุณพิสูจน์เห็นว่ากรอบ
อ่ะลองดู
เดี๋ยวลองปรับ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 
ไงเออกรอบพูดง่ายๆคุณมีนมอะไรก็แล้วแต่ที่บ้านก็ไปจิ้มเอา
กรอบจริงกรอบจริง
อันนี้เคี้ยวฟันตัวเองอยู่ไง
ไม่ไม่ไม่อันนี้
เฮ้ย
อ่ะโรตีกรอบ
ผมแนะนำนะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
จิ้มนมอร่อยถ้าเกิดอยากเปลี่ยนบรรยากาศคนชอบทานข้าว
ลูกค้าชอบ
ได้
อ่าฮะ
จิ้มน้ำพริกเผาจะอร่อยมาก
ร้านอยู่ตรงไหนอีกที
ร้านอยู่ตรงไหนนะครับร้านอยู่ในโครงการอเวนิวซิตี้นะครับก็ง่ายๆเลยถนนประเสริฐมนูกิจตมที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
มา ฮะ
ก็เส้นเกษตรนั่นแหละ
ติดถนนเลยเส้นเกษตรตัดใหม่เนี่ยแหละฮะ
ตอม่อร้อย
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ
ร้อยยี่สิบเก้าหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมเส้นนี้เขาทำต่อหม้อเพื่ออะไร
อ่า
เพื่อ
เนี่ยครับ
เรา
ไว้ให้ร้านค้าต่างๆเนี่ยได้
ไปเรียก
บอกพิกัดตัวเอง
บอก แล้วก็พวกไลน์แมนได้ใช้งานได้
นี่ ไม่ต้องลำบากเดี๋ยวขึ้นพิกัดให้หน้าจอจบนะฮะ
อ่าไม่ยากไม่ยาก
เว็บทรงเว็บไซต์อะไรใดๆเปิดวันไหน
อ่า
เปิดวันไหน
บ้างปิดวันไหน
เปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ทุกวันเที่ยงวันยันเที่ยงคืน
สรุป
โอ
โอ้โห
ฮะเป็นแรงงานทาสกันอยู่ที่นี่ตัว
้
เที่ยงคืนเหรอ
เราทำ ใช่ครับ
เพราะอย่างนี้ผ่านมาประมาณสี่ห้าทุ่มก็แวะ
ใหญ่
ใช่
ได้
ได้
ใหญ่เราเราคาดหวังว่าแบงคอกโรตีชาชักมันจะไปถึงขนาดไหน
อืมค่ะ จะมีเป็นชงเป็นชายอะไรอย่างนี้ไหม
เอออนาคต
คนเราเวลาทำอะไรมันจะคาดหวังอยู่แล้ว
อ่า
สิ่งแรกตอนนี้ที่ผมกำลังคาดหวังเลยทำยังไงให้ถูกปากลูกค้า
โอ้ยถูกดิ
ทำยังไงให้ถูกใจผู้บริโภค
อืมอืม
แล้วก็ได้กินอย่างสมเหตุสมผลและหลังจากนั้นเนี่ยการคาดหวังว่า
ครับ โอ้สมเหตุสมผล
จะมีสาขา
มันจะสาขาต่อไปเป็นอย่างไร
อันนี้มีที่นี้ที่เดียว
เอาวันนี้ขอบคุณพี่ใหญ่มาก
ไม่เอาฝากไปด้วยนะฮะใครที่ชอบ
ครับ
แบงคอกอร่อยอร่อย
ของหวานหรือไม่ชอบของหวานจะชอบของฝากกันแล้วแต่นะครับเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งที่ร้านนี้ได้แบงคอกโรตี
โรตีเส้นเส้นเกษตรตัดใหม่นะครับผมต่อ
โรตีชาชัก
อ่า
หม้อที่หนึ่งสองเก้า
ครับ อุดหนุนสนับสนุนกันด้วยกับคุณใหญ่นะครับ
ฮะ
พี่ใหญ่ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
สวัสดีคร
ครับ
มากครับขอบคุณนะครับ
ับ
โอ้โห ดูมันน่ากินจริงๆอ่ะถามจริงคุณณวัฒน์เป็นไงบ้าง
น่ากิน คือเขาเป็นสไตล์อาหารแบบท้องถิ่นที่มาจากปัตตานี
เออเออ
ใช่ของแท้
แต่เขามา adapt ให้คนรุ่นใหม่ได้รับประทานถ้าชอบหวานมาก ก็จะมีนมเอามาใส่ต่างหาก และความเป็นครีเอทีฟของเขาใส่ทุกอย่างลงไปเป็นไส้ทำให้มันรู้สึกว่าแตกต่างจากที่อื่น
แต่พื้นฐานเขาคือตัวแป้งโรตีถือว่าแน่มากนะครับ
เออ
คือเขาฝึกอยู่ทุกวันแล้วก็ทำลงมือทำเองทุกวันทุกเมนูเลย
เก่งมากนะเป็นคน
เพื่อจะหาให้ได้ว่าอะไรที่เหมาะกับคนกรุงเทพมากที่สุด
เป็นคนเอาจริง
เอาจริงมากเลยครับ
เอาจริง
แล้วเห็นบอกว่าชาชักเขาเข้มข้นมาก
โอ้โห
โอ้ยบางทีชักสามชั่วโมงยังไม่ยอมหาย
เออ โอ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เขาแป๊บๆก็เสร็จพร้อมขาย
้ เออ เออ ใช่ไหม
พร้อมขายเลย
ดีมากเลยแล้วดูสิแบบว่าใหญ่เราก็รู้จักกันนะลูกแล้วทำไมไม่มีอะไรมาฝาก
เออ แหม
มีอา
เออเรา
มีมัน
มีอา
เรามีป่ะ
ต้องมีครับ
มีครับแต่ว่าอย่างโรตีเนี่ยพูดตรงๆว่าเอามาในรายการมันจะเย็นมันจะจืดมัน
เออเห็นป่ะ
จะเหี่ยว
จะชืด
มันจะไม่
เหี่ยวเหี่ยว
เออเอาอย่าง
กรอบ
ไม่กรอบ
อื่นมาให้
เป็นเป็นแบบว่าถ้ากินครั้งเดียวอาก็จะไม่หนำใจ
เออใช่ใช่ใช่
เออเออเออ
อาทานก็ชอบทานกาแฟที่ร้านเขามีกาแฟ
เออมีกาแฟ
เออ
อยากจะไปทานเมื่อไหร่ก็ไปกินกาแฟกินโรตีมีบัตรส่วนลดดีกว่า
โอ
โอ้ย้
ยเอออันนี้ดีกว่ามาให้ครั้ง
เออเออ
ขอโทษนะฮะ
เดียวนี่
ครับ
เอ
สติกเกอร์อันนี้นะครับถ้าติดไว้ที่รถ
อ
ติดไว้ในรถนะครับลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อหงายฮะด้านนี้ฮะอ่า
นี่ฮะ ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวนะขออนุญาตนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยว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 ก่อน
พี่ณวัฒน์เราลองถือ
เนี่ย
ผมผมขอนี้ขออนุญาตนี้ก่อน
หู สติกเกอร์ติดรถ
หมายความว่านี่คือสติกเกอร์ที่ผมจะต้องไปติดรถผม
อ่า
แต่
แล้วถ้ากินรถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของอา
อ่า
ไม่ใช่อันนี้ครับ
โอ้โห
เอาเหรอ
อ๋อเหรอ
เกือบตกใจไปแล้ว
อันนี้นี่อันใหญ่เก้าสิบ
นี่ฮะ
นี่นี่นี่
อ่า
นี่ของอาอันเล็กๆพอ
นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่
อันนั้นลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ลด สามเปอร์เซ็นต์
โอ้ยตายแล้วใจ นี่ถ้าติดสองอันรวมกันเนี่ยมองไม่เห็นรถคันหลังที่วิ่งตามมาเลยนะ
เออเออ
จะได้ลด เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ใช่ฮะ
โอ้
ลำบากนัก
ไม่อาไม่เอาหรอก
ไม่เอาไม่เอา
สามเปอร์เซ็นต์ชนะอา
ไม่ไม่ไม่กินแถวบ้านก็ได้เออไม่เป็นไรโอเคไปบ้านไปนะฮะไปร้านเขานะฮะเขา
อ๋อโอเค
อร่อย
ทำจริงนะใหญ่เวลาคนทำอะไรทำจริงนะแล้วก็ของเขาอร่อย
อร่อยอร่อยมาก
ครับอร่อย
มากๆและตั้งใจมากๆนะครับ ฝันดี เขาทำจริงเราก็ต้องไปกินของเขาจริงๆบางกอกโรตีแอนด์ชาชักนะฮะบอกนิดหนึ่งว่าอยู่ตรงที่เขาเรียกอะไรนวมินทร์
ครับ
นวมินทร์ซิตี้อเวนิวนะครับ
ซิตี้
ครับ
เป็นแบบเฟสสองอยู่ตรงนี้
ครับ
เส้นเกษตร
ฝั่งตรงข้าม
ตอม่อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
ใช่ครับ
โอ้ย
โอ้นี่จำได้แม่นมากเลยพยายามจะไปขุดตอหม้อเขาขาด ขุดไม่ได้
ไม่ได้คุณไม่ได้
ขุดไม่ได้วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอท่านผู้ชมมีความสุขมากๆในวันอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ